สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ มาอัปเดตกระเจี๊ยบอีกแล้ว กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบที่รอคอยมานาน นานเรือเกิน <laughs> ป้าบัวพูดให้มันขำๆสักหน่อยเนาะเนี่ยค่ะ ฝักเขาจะยาวประมาณนี้เนี่ยค่ะเขาจะมีขนอ่อนๆนะคะ เนี่ยถ้ากินสดนี่มันจะทิ่มปาก เราลวกเนี่ยมันจะดี หรือเอามา ปิ้งก็ได้ ผัดก็ได้แกงก็ได้ วันนี้ป้าบัวจะเก็บไปแกง ป้าบัวอยากกินแกง เพราะว่าป้าบัวซื้อเห็ดมาแล้ว เห็ดขอนขาว บวบหอม เก็บยานางข้างทางมาแล้ว ป้าจะแกงค่ะ แกงเนี่ยค่ะ ข้อเขาจะห่างแบบนี้เนาะนี่ข้อห่างแบบนี้ ถ้าปลูกพาณิชย์นี่ไม่เข้าท่า มันต้องข้อทีๆฝักดกๆค่ะ อันนี้ฝักห่างเนี่ยค่ะ ใส่ถุงก็ไม่สวย ถ้าใส่ถุงให้สวยๆต้อง แบบนี้ค่ะ เล็กๆแบบนี้นี่ มาดูมาดูแล้วป้าบัวจะ พูดเรื่องเพิ่มเติมเรื่องฮอร์โมนค่ะ นี่สดๆป้าบัวจะแกงค่ะ แกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ดใส่บวบ ป้าบัวเอ่อเก็บยานางมาแล้วป้าบัวไปตลาด เก็บยานางข้างทางมาแล้วนี่เห็นไหม นี่มัน ขึ้นเพื่อจะไป สูงให้เท่าต้นมะม่วง เพราะว่ามันแดดเนาะ มะม่วงมันดูดแสงแสงหนีไปจากเขาเนาะเขาก็จะขึ้นไปให้เทียบเท่ากับต้นมะม่วงค่ะนี่ค่ะ ถ้าเราปลูกให้ไกล ต้นไม้ใหญ่มันก็จะไม่สูงประมาณนี้เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ ดูแขนงของเขา นี่แขนงของเขา เมื่อเขาสูงมากๆป้าบัวก็จะตัดแล้วทีนี้แขนงนี่ก็จะใหญ่นะคะ นี่ฝักตรงแขนงนี่ก็จะไม่ใหญ่เนี่ยค่ะ นี่ดู แขนงของเขา แตก แตกออกมาแบบนี้นี่ นี่ค่ะ แตกมาแบบนี้ ไอ้กระเจี๊ยบนี่เขาเขาเป็นหนามเล็กๆนะคะ หนามเล็กๆจะทำให้คันถ้า เราจะจับจะอะไรนี่ต้องใส่ถุงมือมันคันมันคัน มันคันเพราะว่า คนแพ้นี่จะแพ้จะคันมาก เนี่ยค่ะ มะระเอ้ยไม่ใช่กระเจี๊ยบนี่นี่ อ่อนๆเลยป้าบัวจะแกงตอนเย็นก่อน แล้วทีนี้ป้าบัวก็จะมา บำรุงเขาค่ะ บำรุง สูตรเก่าสูตรเดิม เพิ่มเติมด้วยคือการใส่ใจนี่ มี เอฟ ซี ถามมาว่า ปุ๋ยเกต อ่า สูตรอะไรนี่ค่ะยี่ห้า เนี่ยค่ะขีดห้าห้าเนี่ยค่ะยี่ห้าขีดห้าห้าคือปุ๋ยเกตเนี่ยค่ะตาของเขามันมีหลายยี่ห้อหลายตาค่ะเนี่ยค่ะ บำรุงแล้ว พริกพริก <laughs> พริกผลไม้ค่ะ พืชผักของเรา จะติดลูกติดดกค่ะ นี่ป้าบัวใส่ไปแล้วหนึ่งช้อนเนี่ยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่นมไปแล้วเนี่ยค่ะ เป็นนมบูด นมนม นมจืดนี่แหละ แต่ใส่ใส่ไปในนี้มันก็จะกลายเป็นนมบูดเนาะเนี่ยค่ะ ป้าบัวก็ยังไม่ได้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะคว่ำ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในนี้ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนมค่ะ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดคนก่อน คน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  คนคนคน อ่าคนคน ป้าเอาอันนี้มันออก เพราะว่านมเนี่ยมันเป็นนมบูด มันจะติดอันนี้น้ำมันจะไม่ออก อืม แล้วป้าก็จะมารดค่ะ นี่ ลดลงไปเลยนี่ค่ะ เราบำรุงให้เขา นี่ค่ะ มีติดสวนติด สวนเราไว้ นี่ เรามีเวลาเราก็มาบำรุงให้เขานะคะ เราไม่มีเวลาก็ปล่อยไว้ก่อน นี่ เนี่ยค่ะ ดู นี่ นี่ รากเขาดีต้นเขาดีมาก เราก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะแตกค่ะ เมื่อต้นเขาแก่ ต้นแม่เนี่ย ต้นแม่มันเนี่ย เนี่ยป้าบัวเรียกต้นแม่มัน เมื่อมันแก่มันสูงตัด ตัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาก็จะแตกแบบนี้ ให้เราได้เก็บกิน มันก็จะเป็นฝักเล็กๆ เนี่ยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ มีจุลินทรีย์มีนม เราไม่มีนม เราไม่มีลูกมีหลานเราก็ซื้อนมจืดไปเลยค่ะ ซื้อไปนมจืดมาใส่ เราก็จะได้มี พืชผักสวนครัวไว้กิน เรื่อยๆค่ะ เก็บกินเรื่อยๆ นี่เราก็คอยดูแล ปลูกผักใกล้บ้านมันอย่างนี้แหละ แยงสาวแยงเลงแยง แยงแล้วแยงอีกแยงจนต้นสูงสะรูด เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ป้าบัวก็ มีอะไรก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ดูได้รู้กัน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาแนะนำค่ะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกัน ป้าบัวอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ถามเพื่อนที่ไปเยี่ยมเพื่อนๆที่ปลูกผัก พืชผักเหมือนกันค่ะ เรามีอะไรก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็พามานี่ บำรุงด้วย ปุ๋ยเกล็ด นม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้ กระเจี๊ยบค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ